ครับ วันนี้จะมาให้ดูไกที่ผมใช้ จะให้มาดูครับว่าใส่ลูกแบบไหนแล้วง่าย ใส่ลูกแบบไหนยาก ไกตัวเนี้ย เป็นไกล็อกบนครับ สังเกตดูตรงนี้นะ ว่าลูกดอกเวลาเราใส่ตรงๆอ่ะ เวลาเราใส่ตรงๆ แล้วยัดลูกตรงๆอ่ะ ยัดลูกในร่องอ่ะครับ แล้วค่ามันจะขึ้น เห็นไหม มันลอยครับ เนี่ยตูดมันจะเด้งขึ้นข้างบน ถ้าเราใส่ลูกล่าง ใส่ลูกในรางอะนะ มันต้องยกประมาณนี้ครับ ต้องยกประมาณนี้ แล้วก็ดัน ดันนี้ไม่ต้องดันแรงครับ แค่เหมือนโยกให้ลูกมันไม่ลอย เวลาเราใส่ใส่แบบนี้ครับ เวลาเราใส่ลูก เนี่ยล็อกแล้ว เวลาเราใส่ลูกปกติตูดมันจะลอยเนี่ย แบบเนี้ยล็อกยากครับ แบบเนี้ย ยากมาก ไม่เข้า พอตูดมันเด้งขึ้นมาข้างบน เห็นไหมครับ เราต้องใส่ปกติครับ ถ้าให้ดูแค่ว่าให้มันใส่ง่าย ล็อกแล้ว กี่ทีก็ล็อกครับ เหมือนเราเอาดันหน่อยนึง เหมือนไม่ให้ตูดมันลอยขึ้นนะครับ ง่าย ใส่ไม่ยาก ถ่ายคนเดียวถ่ายลำบาก เนี่ย ถ้าใส่ในหลังอ่ะใส่ยาก พอตูดมันเด้งขึ้นมาข้างบน ให้เป็นความรู้ครับ เพื่อลูกค้าคนไหนใส่คิดว่าไก่มันแข็ง ไม่ใช่ครับ ตูดมันเด้งขึ้นมาข้างบน ตูดมันลอย เนี่ยครับ มันชอบเป็นเนี่ย นี่ก็คือยัดจากในร่องนะ เหมือนใส่ลูกยากครับ จริงๆไม่ยาก ใส่ลูกง่ายมาก แล้วมันทีบแรงด้วย ใส่จับลูกปุ๊บ ดัน เอานี้ดันนะครับ เวลาดันเหมือนมันจะลง เห็นปะ ใส่ไม่ยากครับ โอเคครับสวัสดีครับ ให้ดูงาน ปีใหม่นี้ไม่ได้ส่งงานท้ายส่งท้ายปีเลยครับ เดี๋ยวต้อนรับปีใหม่ดีกว่า เดี๋ยวมารอชมกันครับว่า จะมีตัวไหนบ้าง หลายจัดครับ เพิ่งได้มา ได้มานี้นานแล้ว เพิ่งจะทำ ได้มาสองตัวครับ งานก็จะประมาณนี้ครับ เก็บยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ยังไม่เนียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ช่วงนี้ที่คาดไว้ ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครที่ชื่นชอบผลงานฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ไม่รู้เห็นเขาพูดกัน โอเคครับ สวัสดีครับ